Modify ก้านลูกสูบฝาสูบอะไรประมาณนี้ครับแคมอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวที่เขาใช้กันครับ
อืม เออ เหมือนที่เขาใช้กัน ไอ้ที่มันไม่ยอมบอกว่ามันทำกับใครว่ามันไม่ยอมนอกประมาณนี้คนมันเลวนี่คืออะไร
คนมันเร็วสติกเกอร์กลุ่มพี่
มึงจะเป็นคอมมันเลวก็ไม่เป็น ต้องเป็นคนมันเลวมาเที่ยวดินแดนโมจิเลยครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ
<laughs>
วันนี้ผมพามาที่อู่ช่างจ้ำนครสวรรค์ฮะหลายท่านรู้จักชื่อนี้อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านก็ยังไม่
ครับผม
แอร์มึงไปไหน
แอร์ไม่มีครับมีแต่คอมครับ
เอาแล้วกติกาสองพันห้ามันได้เหรอวะ
<laughs> มีแค่คอมอย่างเดียวพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
งอให้ดีนะ
ครับ
เออภายในก็พรมมีฝั่งนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับฝั่งนี้ก็มีครับออกพี่
อ๋อออกไปบอกกองอยู่นี่คืออะไร
<laughs> อันนี้เป็นเครื่องแข่งเหมือนกันพี่ ครับ
ไหนนี่นี่คือเครื่องแข่งเหรอ
เครื่องแข่งสองตัวพี่
นี่อธิบายหน่อยที่ตัวนี้อะไร
ตัวนี้ก็เหมือนว่าเราทดลองครับ
อืม
ทดลอง
เจอทดลอง
ว่าแต่แต่นู้นเป็นเครื่องจริงพี่
อ๋อตัวเครื่องจริงอ้าวแล้วอย่างไอจีดีเนี่ยคืออะไร
ใช่ อันนี้เป็นจีดี เอามาแก้น้ำดันแล้วก็ modify ช่างจ้ำนครสวรรค์เบอร์โทร หกศูนย์หนึ่ง สองสี่สาม ห้าสามสี่หนึ่ง ครับ
นี่ฮะชัดเจนเลยครับนี่คือช่างจ้ำนครสวรรค์นะฮะน้องคนหนึ่งที่ผมเห็นตลอดฮะคลองห้าอีสานเหนือเจอกันบ่อยมาก
ใช่พี่
จำฮะแล้วนครสวรรค์ที่ไหนนวดดีฮะ
อ๋อตอนนี้บอกไม่ได้นะเป็นความลับครับ <laughs>